สวัสดีค่ะ วันนี้ไร่รวยสุขจะมาแชร์วิธีการเกี่ยวกับการกำจัดด้วง ซึ่งเป็นแมลงศัตรูพืชปัญหาใหญ่ของพวกเราชาวสวน ที่ทำการปลูกเกี่ยวกับพวกมะพร้าว ปาล์ม อินทผาลัม โดยเฉพาะเมื่อพวกเขามีลำต้นที่สูงมากแล้ว ยิ่งทำให้เราเช็คแมลงศัตรูพืชได้ยากมากๆเลยนะคะ บางสวนปลูกโตแล้วยืนต้นตายก็มีเยอะ น่าเสียดายมากๆเลยค่ะ ดังนั้นวันนี้เราจะมาแชร์วิธีการทำกับดักด้วง โดยใช้ฟีโรโมน ซึ่งทำได้ง่ายมากๆเลยค่ะ ที่สำคัญกำจัดศัตรูพืชได้จริง เห็นผลจริงแน่นอนค่ะ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมมีดังนี้นะคะ หนึ่ง ฟิวเจอร์บอร์ด สองแผ่น ขนาดกว้าง สามสิบ เซนติเมตร ยาว หกสิบ เซนติเมตร สอง ฟีโรโมนล่อด้วง สาม ถังน้ำเบอร์ สิบหก สี่ ลวดหรือเชือก ฟีโรโมนในที่นี้จะเป็นฟีโรโมนล่อด้วงแรด ซึ่งจะเป็นคนละชนิดกับด้วงไฟ ถ้าหากเพื่อนๆจะทำกับดักล่อด้วงไฟ ก็ต้องทำแยกเป็นคนละอันกันนะคะ ฟีโรโมนแบ่งเป็นสองแบบ แบบแรกเป็นแบบน้ำ แบบที่สองเป็นแบบครีม ทางเราจะเลือกใช้เป็นแบบครีมนะคะ เนื่องจากสามารถใช้ได้นาน สามถึงสี่ เดือน และฟีโรโมนหนึ่งชิ้น สามารถส่งกลิ่นได้ครอบคลุมพื้นที่ประมาณ สิบ ไร่ค่ะ ทีนี้เราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆตัดฟิวเจอร์บอร์ดแผ่นที่หนึ่งตามขนาดรูปตัวอย่างที่เรากำลังโชว์ให้ดูอยู่ตอนนี้ค่ะ หลังจากที่เราตัดฟิวเจอร์บอร์ดตามขนาดรูปตัวอย่าง เราก็จะได้ฟิวเจอร์บอร์ดแผ่นที่หนึ่งออกมามีรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะ ขั้นตอนที่สอง ให้เราตัดรูปฟิวเจอร์บอร์ดแผ่นที่สองตามรูปตัวอย่างที่เราโชว์อยู่ตอนนี้ค่ะ เมื่อเพื่อนๆตัดฟิวเจอร์บอร์ดตามรูปตัวอย่างแผ่นที่สองเสร็จ เพื่อนๆก็จะได้ฟิวเจอร์บอร์ดออกมามีหน้าตาแบบนี้นะคะ ขั้นตอนที่สาม นำฟิวเจอร์บอร์ดทั้งสองแผ่นสอดประกบเข้าด้วยกันตามที่เรากำลังทำให้ดูเลยค่ะ ขั้นตอนที่สี่ ให้เราเจาะรูถังเพิ่มอีกสองรู เนื่องจากสองรูแรกเรามีอยู่แล้วจากรูหูหิ้วถังนะคะ เพื่อเอาไว้ยึดกับฟิวเจอร์บอร์ด โดยเราอาจจะใช้เชือกหรือว่าลวดยึดก็ได้นะคะ และเพื่อเตรียมใส่ลวดหรือว่าเชือกทำเป็นที่แขวนนั่นเองค่ะ จากนั้นใช้ลวดหรือว่าเชือกผูกยึดฟิวเจอร์บอร์ดให้แน่น และผูกทำเป็นที่แขวนกับดัก ตามที่เรากำลังทำให้ดูอยู่นะคะ ขั้นตอนที่ห้า แกะฟีโรโมนออกจากถุงฟอยล์หุ้ม แล้วนำลวดหรือว่าเชือก ผูกติดฟีโรโมนเข้ากับช่องสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่เราได้เจาะเอาไว้ค่ะ ตามตัวอย่างที่เราทำให้ดูเลยจ้า วิธีการนำกับดักไปใช้ ให้เพื่อนๆแขวนกับดักสูงจากพื้นประมาณ สองจุดห้า ถึง สาม เมตรนะคะ เพื่อให้กลิ่นของฟีโรโมนกระจายได้ทั่วถึงครอบคลุมพื้นที่ค่ะ บริเวณที่เราจะนำกับดักไปแขวนสำคัญมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เราควรจะเลือกบริเวณพื้นที่ที่เป็นที่โล่ง ให้อยู่ห่างจากต้นไม้ที่เราปลูกหรือเราควรจะเลือกบริเวณที่มีบ่อน้ำหรือว่าร่องน้ำได้ยิ่งดีค่ะ เผื่อแมลงเวลามันบินมาชนกับดักของเรานะคะ มันไม่ตกเข้าไปในถัง มันจะได้ไม่ไต่กลับไปทำลายต้นไม้ของเราให้เสียหายได้นั่นเองค่ะ ก่อนนำกับดักไปใช้ ให้เพื่อนๆใส่น้ำลงไปในถัง อย่างน้อย สองส่วนสิบ ของถังก็ได้ค่ะ เพื่อถ่วงให้ถังมีน้ำหนัก และกันการไต่ออกของแมลง ทีนี้เรามาถึงขั้นตอนที่เราจะนำกับดักไปใช้แล้วนะคะ โดยเราจะทำการแขวนไว้หนึ่งคืนค่ะ พรุ่งนี้มาดูกันนะคะว่าผลเป็นยังไง ตอนนี้ก็เป็นเวลาครบหนึ่งคืนที่เราได้แขวนกับดักฟีโรโมนเอาไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาลงมาดูไปพร้อมๆกันว่าได้ผลเป็นยังไงบ้าง ผลที่ได้เราได้ด้วงแรดมาสองตัวนะคะ ซึ่งเราดีใจนะคะที่ได้มาแค่สองตัวในเวลาเพียงแค่หนึ่งคืน เพราะถ้าหนึ่งคืนเนี่ยได้มาหลายๆตัวเนี่ยเตรียมเครียดเลยนะคะ แสดงว่าด้วงเนี่ยลงสวนเราไปมากพอสมควรแล้ว มันก็อาจจะก่อให้เกิดความเสียหายตามมาค่ะ การใช้กับดักฟีโรโมนเป็นวิธีการกำจัดแมลงศัตรูพืชจำพวกด้วงได้ผลมากพอสมควรนะคะ และยังเป็นวิธีการป้องกันแมลงศัตรูพืชเบื้องต้นได้เป็นอย่างดีอีกด้วยค่ะ เพราะถ้าหากจะมีแมลงศัตรูพืชพวกนี้บินเข้ามาในสวนของเรา กลิ่นของฟีโรโมนก็จะไปล่อแมลงเหล่านี้ให้เข้ามาตกที่กับดักของเราแทน แทนที่จะพุ่งตรงไปทำลายต้นไม้ของเรานั่นเองค่ะ เรามีเทคนิคที่จะแถมให้เพื่อนๆด้วยนะคะ ถ้าหากอยากใช้ฟีโรโมนให้มีระยะเวลายาวนานมากขึ้น เมื่อฟีโรโมนของเพื่อนๆเริ่มจะแข็งตัวและเริ่มไม่มีกลิ่น ให้เพื่อนๆใช้ไม้จิ้มฟันหรือใช้ไม้เขี่ยเขี่ยจิ้มจิ้มลงไปที่ฟีโรโมนให้มันนิ่มแล้วก็มีกลิ่นโชยออกมา แบบนี้จะเป็นการยืดระยะเวลาการใช้งานฟีโรโมนให้ยาวนานได้มากขึ้น สี่ถึงห้า เดือนกันเลยทีเดียวค่ะ สำหรับข้อควรระวังในการใช้กับดักฟีโรโมน เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ จะต้องหมั่นไปเก็บด้วงออกจากถัง เพราะถ้าเราปล่อยให้มันเน่าในถัง กลิ่นเน่าจะไปกลบกลิ่นของฟีโรโมน ทำให้กับดักใช้ไม่ได้ผล ไม่คุ้มค่าต่อการลงทุนเลยค่ะ เพื่อนๆที่สนใจจะใช้วิธีทำกับดักฟีโรโมนล่อด้วง ทางเราไม่ได้ขายนะคะ แต่ถ้าใครอยากได้สามารถที่จะคลิกลิงก์ด้านล่าง ที่ไร่รวยสุขจะแปะลิงก์ไว้ให้ เข้าไปซื้อใน Shopee ได้เลยค่ะ ร้านนี้เราสั่งประจำ ราคาค่อนข้างถูกกว่าร้านอื่น ที่สำคัญฟีโรโมนนะคะ ใช้ได้ผลคุณภาพดีมากค่ะ ทางร้านก็จัดส่งเร็วด้วยนะคะ ส่วนถ้าท่านใดไม่มีเวลาทำกับดักทาง Shopee ก็มีขายนะคะ เดี๋ยวยังไงเราจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างให้ด้วยเหมือนกันค่ะ สำหรับวันนี้ไร่รวยสุขก็ขอแชร์เทคนิคดีๆไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ